สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม A Building Full of Cats นั่นเองนะทุกคน เราไปเริ่มกันเลยนะว่า เกมนี้จะเป็นยังไงกันนะ จะตามหาแมวเจอกันไหม ไปลุยกันเลยทุกคน ไปกัน มาทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในบ้านของแกรนมานะ ก็คือคุณยายของเรานะ อ๋อ ให้เราตามหาแมวรักของคุณยายนะทุกคน ไป โอ้โอ้นี่นี่นี่เราเจอหนึ่งแล้วนะ โอ้น้องอยู่ข้างบนด้วย นี่น้องนี่ เออ แล้วนี่ไง เดี๋ยวนี้มีนะ นี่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  อันนี้นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว แล้วก็ไอ้นี่นี่น้องแมวนะ ตัวนี้ อันนี้นี่นี่นี่ แล้วก็ตัวไหนต่อแถวนี้ด้วยไหม นี่นี่ใต้เตียงใต้ตู้ อุ้ยในนี้ก็มีอุ้ยนี่ไง ในนี้มีด้วยตัวเล็กตัวน้อยตัวมุตมิด้วยนะ โห เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยน้องแมวอ่ะ เออ ตัวไหนอีกวะ นี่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  นี่น้องแมวตรงนี้อีก ตรงนี้ นี่ ในรูปในรูปด้วยไหมอ่ะ ในรูปไม่ใช่เหรอ นี่นี่น้องแมว แล้วตัวนี้อีก อ่า ตัวนี้อีกนะ มีตรงไหนอีกไหมเนี่ย เรามาช่วยกันหานะทุกคน น้องยังมีที่ไหนอีกไหมอ่ะ เรายังไม่ครบใช่ไหมนี่ เรายังเหลือกี่ตัว ไม่รู้แฮะ น้องแงว น้องแงวอยู่ไหน เมียวเมียวเมียว เอ ดูซิดูซิอ๋อนี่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  ยังเหลืออีกสามสิบตัวเหรอเนี่ย โอ้โห สามสิบตัวเหรอ ข้างบนไม่น่ามีแล้วนะ ตรงนี้เหรอ มีแอบซ่อนที่ไหนอีกไหมนะ โอ้ เราเลื่อนได้อีกเหรอทุกคน นี่ นึกว่ามันมีแค่แบบตรงนี้ที่เดียวนะ เราเลื่อนได้อีกนะทุกคน นี่น้องแงว อ่า น้องแงว เจอแล้ว ตัวนี้อีกนะ อ้าว ไม่ใช่เหรอ น้องแงว นี่ แล้วตัวนี้อีกนะ อันนี้เปล่า ไม่ใช่ ในท่อมีไหม ในท่อไม่มีเหรอ อันนี้น้อง ตรง อุ้ย โอ้ บังเอิญเจอนะเนี่ย อ๋อ สีเขียวเป็น secret เหรอเนี่ย เราต้องกดเปิดตู้ด้วยนะทุกคน เผื่อเจอน้องแงวนะ เอ้ยนี่ไง อ่า ซ่อนอยู่ในตู้ด้วยนะ นี้เราต้องกดตู้หมดเลยดิ กดตู้กดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่าเนี่ย เนี่ย อ่า เจออีกหนึ่งนะ นี้ อันนี้ อุ้ย เข้าไปใหม่ ยังไม่เสร็จ พรม ตู้ ตู้ไปแล้วนะเมื่อกี้ อ่ะนี่นี่นี่เอ้า หายไปไหนอีกแล้วทีนี้เนี่ย มีขาน้องแงวอีกด้วยนะ ดูต้องดูให้ดีๆอ่ะทุกคน เอ่อ น้องแงวตรงไหนอีกอ่ะ ในรูปกดตรงนี้ไปแล้ว ตู้ไม่มีนะ เหมือนตู้จะไม่มีแล้วนะ ในพรม อาหาร ตอนไหนอีกอะ ผ้าม่านมีไหมไม่มี อุ้ยนี่ไง โอ้หน้าต่างก็มีไว้ทุกคน ตรงไหนอีกอะ ตรงนี้กดดูซิ นาฬิกาไม่มีนะ นี่ไงน้องแงวอ่ะ นี่อีกสองตัว เออ น่ารัก แล้วก็มีน้องแงวตรงนี้อีกนะ น้องแงวอีก แล้วก็มีตัวนี้นะ ตัวนี้ในกรอบรูป แล้วน้องก็ห้อยอยู่ แล้วในนี้มีอีกไหมเนี่ย โอ้โห อันนี้ อันนี้เราเปิดไม่ได้ไม่ไม่ได้หรอ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย น่าจะเปิดไม่ได้นะ อันนี้น่าจะต้องไปอีกห้องหนึ่งไหม โอ้ บ้านนี้มีกี่ตัวกันล่ะเนี่ย นี่น้องแงวนะ อุ้ย อ่า เจออีกนะ อันนี้ในห้องน้ำในบ้านนะทุกคน โห บ้านนี่บ้านเราใช่ไหมเอ้ย บ้านคุณยายนี่หว่า มีอีกไหมนะ น้องแงว น้องแงว อุ้ย เราเจออะไรอะ เฟอร์ฟิโน่นะ เหมือนชื่อน้องแงวเลยอ่า เป็น เป็นแมวรักของคุณยายหรือเปล่านะ แล้วก็หากันต่อไป อันนี้นี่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 อ่า ทีนี้มีไหมอะ หลังรูป ในกระจก นี่นี่นี่น้อง เรายังขาดตัวไหนอีกอ่ะ น้องน้อง โอ้ น้องเขาไปอยู่ในนี้ได้ยังไงล่ะเนี่ย เอ่อ ผ้าขนหนู ในน้ำ ในพรม ที่ไหนอีกอ่ะ อุ้ย โอ้ เจออีก อันนี้ แมว แมวที่ซ่อนครบแล้วทุกคน ทีนี้เหลือไอ้เจ้าตัวสีเหลืองที่เราจะต้องหาแล้วนะ แล้วน้องอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยฮึ ผ้าม่าน ผ้าห่ม เอ ที่นี่หมดแล้วจริงเหรอ แล้ว แล้วน้องอยู่ไหนวะเนี่ย หายากมากเลยอะ ห้องนี้หมดแล้วใช่ไหม ห้องนี้น่าจะหมดแล้วอะทุกคน เออ ห้องนี้น่าจะหมดแล้วนะ อุ๊ย ไม่ไม่ไม่ นี่ เออ ยังเจอซ่อนอยู่แบบแวบนะ ต้องดูให้ดีด้วยนะเนี่ย น้อง น้องเหลืออีกห้าตัวทุกคน อีกห้าตัวน้องไปไหนอะ อีกห้าตัวนะ อ๋อนี่ไงหนึ่ง เออ เหลืออีกสี่อ่ะ เหลืออีกสี่ใช่ไหม ห้องนี้ยังมีอยู่ไหมนะ ไม่น่ามีละ งั้นเราต้องมาหา ด้วย ในห้องนี้ใหม่ แบบเราต้องดูละเอียดเพิ่มขึ้นนะทุกคนว่าน้องอยู่ที่ไหนกันแน่ เออน้องเหมียวเมียวเมียวออกมาเถอะเมียวเมียว ตามหาก่อน เอในนี้หรอ มีนาฬิกา น้องเงวน้องเงว น้องเงว อยู่ไหนแล้วเนี่ยอีกสี่ตัวทุกคน สี่ตัวเป็นสี่ตัวที่หายากมากเลยอะ น้องเงวอยู่ไหนเมียวเมียวเมียว ออกมาเถอะเมียวเมียวเมียว เราสังเกตใหม่นะทุกคน เอน้องเงว น้องเงวอยู่ไหนนะ น้องเงวข้างบนไม่มี ข้างล่าง ในส่วนนี้นะ ในส่วนนี้ ตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อยอยู่ไหนกันเลยเนี่ย เอไปไหนกันหมดนะ น้องเงวน้องเงว อันนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้มันเป็นชั้นแรกนี่นา อ๋อนี่ไง ได้ด้วยเว้ย เหลืออีกหนึ่งตัว โอ้โห ดูในรูปอีกนะ โอ้ตรงนี้เหรอ โอ้โหใครมันจะไปเห็นวะเนี่ย โอ้โหเล็กเล็กจัด โอ้โหถามจริงใครมันเห็นบ้างวะเนี่ยไอตัวเนี้ย หรือเพื่อนเพื่อนเห็นกันแน่เรามองไม่เห็นด้วยนะ หายากมากอะตัวน้อย เอขาดอีกสองอะ น้องอยู่ไหนกันครับเนี่ย ตัวตะปุกตะปิกตะปุกตะปิก อีกสองตัว แย่แล้วทุกคน อีกสองตัว เจ้าแมว เออนี่ไงอ่าอีกหนึ่งนะ อยู่ในรูปภาพ เออีกหนึ่งตัว อ่ารูปที่เป็นน้องเงว น้องเงวน้องเงว น้องเงวหายไปไหน เราต้องดูรูปร่างน้องนะ เออขาดอีกหนึ่งตัวตัวสุดท้ายทุกคน นี่เนาะอุ้ยนี่ไงเจอแล้วครบแล้ว สุดยอด โอ้เป็นไง โอ้โหแค่แค่ชั้นแรกของตึกก็น้องก็คือโหดมากเลยนะทุกคนเออใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับน้องแมวของเราในวันนี้ด้วยนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าชั้นต่อไปเราจะเจอน้อง แบบไหนกันนะในชั้นต่อไปชั้นที่สองนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า